สวัสดีครับผมฮะ เบิ่งผมเลี้ยงไก่แบบบ้านๆครับเลี้ยงแบบปล่อยเด้อครับ พื้นที่กว้างขวางครับพี่น้อง อันนี้คือพื้นที่หลายครับใช้พื้นที่หลายแน่ แต่ก็ คอยพยายามระวังเอาครับก็มีอัตราการตายนะครับ เพิ่นแม่เพิ่นเอาผักมาให้นี่ครับ สับผักให้ไก่ครับพี่น้อง เบิ่งครับหลายแล้วครับ ผักกาดขาว แม่เพิ่นมาจากตลาดเพราะว่าแม่เพิ่นขายผักครับ จักน้อยจักใหญ่นะครับจักตีบ่ตีนะครับนี่ ครับ หลายรุ่นครับหลายรุ่น ไก่อยู่นี่มีเกือบประมาณ เกือบ200ตัวครับ เลี้ยงแบบบ้านๆนี่นะครับพี่น้อง บ่ได้มีหยังหรอกครับมียาให้กินแหน่ธรรมดาครับ บ่ได้เลี้ยงแบบฟาร์มนั่นครับ นี่คือเลี้ยงแบบโซดาครับตัวใดยังก็เอา ตัวใดบ่ยังก็แล้วไป ก็บ่ได้มีทุนอิหยังมากมายนะครับ มีโรงสี กินผักร้อนกินข้าว เพิ่นให้ได้ 3-4 มื้อเพิ่นได้มาเทื่อนึง มาสับจะได้อยู่เช้าแลงก็ 3-4 มื้อครับ นี่ครับ โอ้หมู่หนึ่งโรงสีครับ คอกอยู่นั่นเป็นโรงสีครับ หมู่นี้ก็มานี่ครับ หมู่นี้ก็เป็นคอกหมูครับผม นี่ครับ นี่ครับ หลายเลยครับ ถึงน้อยถึงใหญ่ถึงหนุ่มหมู่นี้ก็พอขายแล้วครับ พ่อค้าเพิ่นยังจับขายโล80 บาทด้วยเด้อครับ ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงถ้ามีที่หลายก็เลี้ยงก็ระวังเอาครับระวังหมาระวังนั่นไก่บ้านเนาะครับก็บ่ซ้ำกลัวนะครับ ถ้าสิเลี้ยงแต่หัวอาหารผมว่ามันบ่คุ้มหรอกครับกับซื้อลูกไก่ อันนี้ก็บ่ได้เลี้ยงเชิงแบบว่ามีกำไรครับ เลี้ยงแค่ไว้กิน ไว้ขาย ขายพอได้ค่าน้ำค่าไฟ ผมบ่เว้าคือบุญบอกว่ารายได้ เดือนละหมื่นสองหมื่น ต้องหักต้นทุน นี่ผมบ่มีต้นทุนนะครับ ต้นทุนก็มีดอกเข้าไปลงสี ทำก็บ่ให้กินครับ ไปหาเคี้ยกินมดกินแมงยามคืนก็ใส่ไฟไว้แน่หามีแมงก็ได้กินครับ ครับบรรยากาศตอนแลงๆนะครับ 4 โมงกว่าๆ มารอกินข้าวแล้วนะ นี่ครับซอยผักให้กิน นี่เป็นผักกาดขาว แม่เพิ่นขายผักอยู่ตลาด เพิ่นเอาใบคาบมาให้ นี่ครับ มีแต่ไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปล่อยพ่อพันธุ์ทับเองบ่เองครับ เทิงตีเทิงบ่ตี โอ้ครับอยู่หลังกองแก้วอยู่ครับหมู่หนึ่ง พู้นครับ หมู่หนึ่งอยู่พู้นแม่นเบิดแล้วครับแม่นเบิดแล้ว นำคอกหมูแหน่ แม่ใดบ่มาก็ค่อยดอมไว้ขังไว้จัก 5 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อพอลูกแข็งก็ปล่อยเลยนะครับปล่อยเลยนี่ครับ นี่แหละครับพอขายก็อยู่นี่มีอยู่20ครับที่พอขาย นี่ครับหมู่นี้แหละครับ นี่โล80 บาทเลยนี่ครับหมู่พอขายครับนี่ พ่อค้าว่าสิมาจับสิ้นเดือนนี่แหละ บ่ได้ลงทุนหยังครับ เหลือค่าก็พอได้ ขายค่าน้ำค่าไฟ ก็มุมปีเด้อครับค่าน้ำค่าไฟก็ได้ <coughs> กำไรก็ได้กิน บ่ขายได้ฮอด เดือนละแสนสองแสนดอกผมขายก็ได้อยู่ ปีละหมื่น ปีละ15,000ถึง25,000ขายเดือนละ2,000ประมาณนี้ครับ นี่ครับปัญหาก็สิมีแมว มีนั่นแหน่แต่อันนี้หมาบ่กล้ากัดครับมันอยู่กับคนอยู่สวนเนาะครับ อยู่สวนมันก็เลย โล่งดี อากาศก็โล่งดี นี่ครับ หมู่นี้ก็เป็นไก่ตีแหน่นี่ไก่ตี ไก่ตีไก่ต้มผสมกันครับ นี่ไก่เหี้ยไก่ตีแล้วครับ บ่ทันได้เห็นสู่ไก่อยู่ไก่7 เดือน8 เดือนแล้วครับ นะครับ เอาครับพี่น้อง บรรยากาศโปรดโปร่งโล่งครับผม เอานี่นะครับ แบบบ่มีต้นทุนหลายหยังมากมายครับขายพอได้ค่าน้ำค่าไฟครับผม คลิปนี้ฝากเพียงไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe บ่าว ตจนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ